เท่าไรไม่เจอสักที หัวใจโทรมๆที่มีใครสักคน ช่วยที ความรักดีๆอยู่ที่ไหน ใครก็ต้องลงเอยช้ำเจ็บร้าวปวดอยู่อย่างนี้และรักเท่าไรไม่เจอสักที หัวใจโทรมๆที่มีใครสักคน ช่วยที ความรักดีๆอยู่ที่ไหน
มันมีช่วงก่อนที่จะเข้าฮุกอ่ะ
มีหยุดใช่ไหม
มัน กรึมกรำอยู่อ่ะ มันไม่ค่อยคมอ่ะ
รอบสองอะหยุดก่อนเข้าฮุกรอบที่สอง
ใช่ที่หยุดจะหยุดตรงไหนกันต้องให้มันตรงกัน
คน มันเคยมีคู่กายคน นั้นเลยมีคู่ใจมันเลยทนไม่ไหวต้องทำอะไรสักทีเอาไว้หลบอยู่ไหนเหตุใจไม่ปรากฏตัว หรือความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลยรักใครก็ต้องลง ใจโทรมๆที่มีใครสักคน ช่วยที ความรักดีๆอยู่ที่ไหน หรือความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลยรักใครก็ต้องลงเอยช้ำเจ็บร้าวปวดอยู่อย่างนี้แต่รักเท่าไรไม่เจอสักทีแท้ดีๆอยู่กับใคร เคยจะคาดคิดว่าคนที่ชื่อมนตรา จะได้พบที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทิ้งใจไว้ที่เธอ รักฉันหมดใจ ไกลๆแล้วใจ จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ จะหยุดใจไว้ ให้กับเธอ อ๋อไปเลยนะ รู้ไว้เท่านั้น ว่าฉันเป็นตัวจริง ของเธอ
เอ๊ะทำไมมันลงมันมาจบดีอะ
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอข้างใจ ลองรักดูเลยฉันจะเธอไม่รู้
แต่ของพี่คือใบอนุญาตอะไรเกือบ
ทำอะไร ร้องเลยเหรอ
ทำถูกต้อง
โอเค อ่ะลองเล่นเองหน่อย
ส่งสกัดทำยาอย่างเดียว
มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอข้างใจ ลองรักดูเลยฉันจะทำให้รู้เลยถึงใจไม่หวังอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานจะสวยดี ฉันจะไม่โหดร้าย กับเธอ ฉันจะมั่นคงไว้ กับใจ ฉันจะเป็นคนนั้น จะคอยดูแลปลอบใจ ลองรักดูแลฉันจะเธอไม่รู้ ว่ารักเธอมากอะไร ฉันจะไม่โหดร้ายกับเธอ ฉันจะมั่นคงไว้ กับใจ ฉันจะเป็นคนนั้น จะคอยดูแลปลอบใจ ก็มีแต่ใจ ถึงใจไม่หวังอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานจะสวยดี แต่ใครหนึ่งในที่เธอ ให้เธอเป็นนางฟ้า ไม่มีวันไหนแม้นานสักเท่าไร จะคอยเติมใจ ให้รักเราเต็มเหมือนเดิม ใจ ลองรักดูและฉันจะเธอไม่รู้ ว่ารักเธอมากเท่าไร
จริงๆแล้วคอนเสิร์ตเนี้ยก็คือ พีทเป็นพ่องานเนาะเพราะว่ารายการ Masterpiece เพราะว่า แขกรับเชิญเยอะมาก
ครับผม
นะครับก็ทำมาหลายหลายหลายตอนแล้ว
หลายตอนแล้วครับ
ก็คิดว่าน่าจะมีแบบว่า activity อะไรทุกอย่างที่แบบว่าเอามารวมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
จัดเป็นคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาครับผม
อย่างนั้นณตอนนี้ครับวันนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับที่ว่าจากที่ซ้อมกันมา
พี่จัก
ก็วันนี้จริงๆแล้วน่าจะเกือบ complete แล้วครับน่าจะเกือบ complete แล้วก็ ศิลปินก็ค่อยๆทยอยกันเข้ามาซ้อมเพราะว่าวงจะซ้อมกันมาก่อนแล้วช่วงหนึ่งครับ
ความพิเศษยังไงบ้างคะพี่ๆค่ะยิ่งซ้อมแล้วยิ่งเป็นยังไงคะพี่
สำหรับผมนะครับส่วนตัวเมื่อกี้เข้าไปซ้อมแล้วเนี่ย คือซ้อมรอบเดียวก็อยากจะบอกได้เลยว่าพอแล้ว
ได้แล้วเพราะได้แล้ว
แบบมันก็ perfect แล้วนะครับ แล้วก็ซ้อมเยอะเดี๋ยวเราจะงงเอง <laughs> คือเรื่องของเรื่องคือทุกอย่างมันองค์ประกอบมันดีหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาร้องมีความสุขมากครับ แล้วก็คิดว่าวันนั้นเนี่ยไม่ใช่ของผมนี่คือเป็นส่วนเล็ก ๆ ส่วนหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วก็คือว่าจะมีนักร้องอีกกี่คนครับ
ทั้งหมดในคอนเสิร์ตนี้ 33 ท่านครับ
33
33 ศิลปินครับ
2 ชั่วโมง
ครับ
ฮะไม่ถึง
นั่นน่ะสิ
4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงหน่อยๆ
4 ชั่วโมงไม่มีจริง
4 ชั่วโมงแบบบวกๆว่าคะพี่
บวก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 
หลายบวก4 ชั่วโมงนี่น่าจะเพลงอย่างเดียว ไม่ต้องคุย
ไม่รวม
ใช่ครับ
จริงๆรวมๆแล้วประมาณกี่เพลงคะพี่ตั๊กที่ทำมา
ก็
ถึง 50ไหม
น่าจะเฉียด
จะเกิน
ปวดหัวในการเรียบเรียง
น่าจะถ้าคนละเพลงนี่ก็60แล้วนะไม่ใช่30กว่าสองเพลงก็60กว่า
ก็เยอะครับก็เยอะก็พยายาม เรียบเรียงให้มันแบบว่ากระชับนิดนึงเพราะว่ากลัวนักดนตรีปวดฉี่
มันต้องดีไซน์ด้วยครับ ช่วงนี้เอามือกลองไปฉี่ช่วงนี้อะคอรัสพักอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีใช่ไหม
ใช่
ครับผมไหนจะเติมน้ำมะนาวกันอีกนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่อบอุ่นแล้วก็สนุกนะครับ ดีใจจริง ๆ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ได้ร้องกับดนตรีดีๆ ได้ร้องกับพี่ๆน้องๆเยอะแยะแบบนี้นี่มีความสุขนะครับ
ใช่แล้วก็ยินดีกับพีทด้วยนะฮะที่มีคอนเสิร์ตที่จัดว่าถือว่าใหญ่มาก
โอ้
30 กว่าศิลปินเนี่ย
ครับ
ถือว่าคุ้มนะใครพลาดนี่น่าเสียดายมากนะครับ ถ้าไม่ได้มาดูเนี่ยเพราะคุณจะหาทุกคนตั้งแต่โอ้หลาย ๆ generation
หลาย gen
หลาย gen
มาอยู่บนเวทีเดียวกัน แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์มีแจมอะไรกันขนาดไหนเดี๋ยวต้องไปดูในวันนั้น
ใช่พวกพี่รู้ยังครับพี่ต้องแจมอะไรกับใคร
พี่ยังไม่รู้อะไรเลยพี่ยังเซอร์ไพรส์ตัวเองอยู่ครับ
เซอร์ไพรส์ตัวเองอยู่
เดี๋ยวพี่ดูตอนซ้อม
จริงมันจะมีการสลับเพลงแลกเพลงกันร้องอะไรอย่างเงี้ย
ให้พี่จักตอบดีกว่า
มีแน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวดูความเหมาะสมว่าใครจะ feat กับใครอะไรอย่างเงี้ย
ไปดูกันตรงนั้นดีกว่านะครับ
ใช่แล้ว
Hall of Friends
นี่ Hall of Friends
Hall of Friends Concert
แขกรับเชิญพิเศษที่สามารถบอกได้หรือยังคะพี่คะ
ตอนนี้บอกได้หนึ่งท่านก็คือแม่เจนเจนครับ
โอ้ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้นะต้องมา
มากกว่านี้คงต้อง
ส่วนอีกท่านหนึ่งเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
มีเซอร์ไพรส์กว่าอีก
เซอร์ไพรส์สุด
ก็คือเพลงที่คิดถึงของแม่เจินได้ยินแน่นอน
ไม่รู้ ไม่รู้ ลองให้ฟังเฉยๆว่ามีเพลงนี้หรือเปล่า
ครับผม
มีใครร้องกับแม่เจินหรือเปล่าคะ
โอ้โหไม่บังอาจนะไม่บังอาจนะเพราะว่าเสียงแม่เจนเขาแบบแหลมมากแล้วแบบมันทะลุทะลวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอฟังดีกว่า เพราะไม่ได้ฟังเลยนานมาก
ใช่แล้ว
ครับผม
ก็คือคอนเสิร์ตนี้เรียกว่ามาดูปุ๊บก็มาได้ย้อนรำลึกความหลังไปด้วยกัน
ใช่แล้ว
สนุกเนาะพี่
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็เชื่อว่าทุกเพลงร้องได้หมดนะครับ
อืม
เพราะว่าแต่ละคนก็เท่าที่เห็น list มาเห็นอะไรมานิดหน่อยนะครับ ก็คือไม่มีไม่รู้จักอ่ะแน่นอนนะทุกเพลงคือรู้จักหมดแน่ๆครับ
คือถ้ากดบัตรมาดูนี่คุ้มแน่นอน
คุ้มแน่นอนก็ต้องเตรียมหลอดเสียงมา
ค่ะ
เตรียมแพมเพิร์สเอาไว้
เลยฮะ
นั่งนานเพราะว่าจะได้นั่งยาว
ใช่เพราะลุกไปเข้าห้องน้ำผมว่าพลาดอ่ะ
อ๋อใช้แพมเพิร์สดีกว่า
ใช่
ห้องน้ำเราก็มีนะแต่แพมเพิร์ส
แพมเพิร์สดีที่สุด
เพื่อไม่เสียโอกาส
ใช่เดี๋ยวเสียจังหวะไง
ปล่อยไปเลยนะไม่มีใครรู้
ถูกครับ
ยังมีบัตรเบิดจะมีได้อยู่ไหมฮะ
มีได้ครับ
ฝากเลยครับ
ครับ ก็เข้าไปที่ Thai Ticket Major ได้เลยนะครับ search ว่า Hall of Friends Concert ครับ26 กรกฎาคมวันแมคโครฟอรัมครับ
โอเคครับ
รีบหน่อยห้ามพลาดนะ
26 กรกฎาคมครับ
26 กรกฎานี้นะครับ
ใช่ครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
คือต้องรีบกดเนาะตอนเนี้ย
รีบกดเลยจ้า
รีบกดเลยนะครับ
ใช่ครับ